สวัสดีครับ สวัสดีกับลุงแว่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นรอบที่สามสำหรับการดูหนังเรื่องนี้ โดยอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้ลุงมาดู ก็นะ รอบแรกก็ดูจากบัตรที่ซื้อล่วงหน้าใช่ไหมที่เป็นบัตรแข็ง รอบที่สองน้องสาวสุดที่น่าสุดที่รัก สุดน่ารักของลุงก็ชวนลุงมาดู IMAX ลุงชวนน้องไปดู IMAX เองแหละ <laughs> ก็ได้ดู IMAX สามมิติกัน รอบที่สามก็ลง Samsung แอล อี ดี Red อ่า การได้ดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆกันถามว่าความสนุกมันลดลงไหม อ่า ถ้าเป็นหนังที่มันดูไม่สนุกมันก็จะลดลงเยอะ อันนี้เรื่องจริง แต่สำหรับการดูหนังที่มันสนุกสนุกมากๆ หรือหนังที่ดูแล้วชอบ ดูแล้วมีอะไรที่มันเรายังต้องมาจับผิดอีกเยอะเนี่ย ความสนุกไม่ได้ลดทอนเลย แล้วเราก็จะรู้จังหวะจากคนในการที่กำลังจะตลกแล้วนะ กำลังจะน่ากลัวนะ กำลังจะหลอนนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็เลยรู้สึกแบบว่ามันไม่ได้ลดทอนความสนุกลงไปเลยนะ อันนี้พูดจริงๆ นี่ นี่รอบสามนะ ก็ยังมีมุกที่ให้หัวเราะ ก็ยังมีมุมที่ อ่า ให้เราตกกระจายเล็กๆ บางมุม ก็ถือว่า Doctor Strange ภาคนี้ทำได้ค่อนข้างดีถูกใจ คลิปแรกที่ลุงอัดไปอ่ะ ลุงไม่ได้ให้คะแนนใช่ไหม เพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนนั้นลุงพูดเรื่อง เรื่องของการดูแล้วลุงรู้สึกหลายๆเรื่อง ลุงก็เลยยังไม่ได้ให้คะแนน เนื่องจากว่ามันยังมีอะไรที่คาใจอยู่เยอะ อ่ะ แต่มาถึงตอนนี้ดูไปสามรอบแล้ว รอบที่แล้วตอนที่เป็น IMAX สามมิติได้เห็นภาพ ได้เห็นกราฟิก ได้เห็นทุกอย่างอ่ะ แล้วแบบมันละเอียดขึ้นเยอะมาก ความที่จอใหญ่แล้วมันเห็นชัดขึ้นเยอะมากเนี่ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจ แล้วพอมารอบนี้ลง Red L ลง Red แอล อี ดี Samsung เนี่ย คือสิ่งที่แตกต่างกับความรู้สึกแรกที่ดูในสยามภาวลัย กับรอบที่ดูใน IMAX รัชโยธิน โรง แอล อี ดี อ่ะ มันคมชัดมากๆ คือลุง ลุง ลุงไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ แต่ลุงแบบ มันคมชัดจนแบบเห็นทุกรูขุมขนน่ะ ความที่สีดำมันเห็นดำเมี่ยมเลยอ่ะ ผม Doctor Strange เนี่ยเห็นเป็นสีดำสีขาวชัดเจน ผมของว่องได้เห็นเป็นสีดำชัดเจน มิติต่างๆในมิติที่ทะลุทะลุทะลุเนี่ย สีมันจัดจ้านคมกริบเลยอ่ะ คือแบบ โอ้ ตื่นตาตื่นใจแล้วอลังการดีนะ ก็ยังชอบอยู่ แล้วก็คือหลายๆอย่างอ่ะ ความละเอียดเห็นชัดขึ้นเยอะอ่ะ อ่าแล้วก็อย่างฉากที่ อ่ากลุ่ม Illuminati กำลังจะจัดการ Doctor Strange ในโลกของเขาอ่ะ ที่จะให้ Black Bolt ทำลาย Doctor Strange เนี่ย ช็อตนั้นน่ะอ่าตอนที่ดูในรอบแรกไม่เห็นแต่รอบสองอ่ะเห็นแล้วเห็นศพธานอสโดนปักรอบเนี้ยเห็นเห็นสีของธานอสเป็นสีม่วงที่แบบมันชัดมาก <laughs> มันคมแบบโอ้มันคมมากจริงๆอ่ะเออใครยังไม่เห็นไม่รู้เนาะ มีศพธานอสโดนปักอยู่ข้างๆด้วยก็ อ่าหรืออย่างช็อตที่ กลุ่ม Illuminati โดนฆ่า <laughs> ทีละคนทีละคน ดูมาสามรอบแล้ว <laughs> รู้สึกแย่จริงๆนะกับช็อตเนี้ยดูดูแล้วโอ้ยตายแล้วสุดที่รักฉันตายเป็นคนแรกเลย <laughs> มันตอกย้ำจิตใจจังเลยว่าทำไมต้องเอา อิลูมิเนติมาฆ่าขนาดนี้ด้วยอ่ะมันโอ้ยอยากร้องไห้ แต่ขอให้ Earth หกหนึ่งหก Earth ที่เป็นปัจจุบันของ Doctor Strange มีกลุ่ม Illuminati อ่าแล้วก็มี คนเก่งๆแล้วก็อาจจะมีตัวที่ ผู้นำที่สร้าง Illuminati ดีๆทั้งหกคนเลยแล้วกัน โอ้ยอยากร้องไห้ช็อตนี้จริงๆนะดูมาสามรอบรอบแรกยังรอบแรกอะ เซอร์ไพรส์สุดตกใจสุด รอบสองฮะเรารู้แล้วว่าจะต้องเกิดเหตุนี้ แต่เราก็ยังทำใจไม่ได้ยังก็รู้สึกแบบ อ๋อรอบนี้อีกหูแต่ชุดความความที่บอกที่ว่าชุดมันคมชัดมากอะสีคมชัดมากชุดแบ็คโบนสวยมากพอเห็นวันนี้สวยจริงๆคมแบบดำทองแบบหือยอมใจมาก ก็ นะ แล้วก็อ่ะเรื่องให้คะแนนก่อน ลุงลุงให้คะแนนตามความรู้สึกตัวเองนะไม่ได้ให้ไม่ได้ให้คะแนนตามยูทูบเบอร์หรือคนอื่นๆหรือนักวิจารณ์หนังคนอื่นๆที่เขาให้คะแนนกันเนี่ย ลุงให้จากตัวลุงเองเลยนะอันนี้ต้องบอกว่าให้จากตัวลุงเองเลยไม่ได้เพราะชอบความที่มี Doctor Strange หล่อหรือไม่ได้ชอบความที่แบ็คโบนสุดที่รักของลุงมาอยู่ในหนังเรื่องนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ลุงให้จากสิ่งที่เห็นจริงๆบทของหนังเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างที่เห็นจริงๆเนี่ย เอาไป แปดจุดห้า เต็มสิบ เอาจริงๆ แปดจุดห้า เต็มสิบ ถามว่า หนังชอบขนาดเนี้ย หนังมันสนุกขนาดเนี้ย ลุงดูได้สามรอบ ซึ่งจริงๆ ลุงดูได้บอกเลยนะ ดู ดูอีกห้ารอบหรือสิบรอบลุงก็ดูได้นะ จริงๆ ดูได้ ถ้ามีบัตร ถ้ามีส่วนลด ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีคนเรียกไปเลี้ยง ดูได้หมดอะ จริงๆ ดูอีกสิบรอบก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่ามันสนุก แต่ที่อย่างที่บอกให้ แปดจุดห้า เพราะหนังยังมีปม ปมบางเรื่องที่ค้างคาใจ หนังยังมีส่วนที่สำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนการ์ตูนแฟนมาเวล อาจจะยังงงๆอยู่ หนังอาจจะมีบางท่อนบางตอนยืดเยื้อสามารถตัดได้ หนังมีความสยองขวัญแบบแซมเรมิที่ อ่า ใน Army of Darkness หรือ Back to Hell คือมันมีความสยองก็โอเคอยู่ แต่ก็หลายๆเรื่องอะเนาะ เข้าใจอยู่ หนังปูทางให้มีภาคสามไหม ปกติเวลาที่ End Credit จะจบ จะมีคำบอกว่าคนนั้นจะกลับมา คนนี้จะกลับมา คนนั้นจะกลับมา อ่า Ant-Man จะกลับมา อ่า Doctor Strange จะกลับมา Thor จะกลับมา Hulk จะกลับมา หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคำว่าจะกลับมาให้เรารู้ ซึ่งแน่นอน ถึงแม้หนังจะไม่มีภาคสาม แต่ Doctor Strange ก็อาจจะไปปรากฏตัวในหนังเรื่องอื่นต่อไปในอนาคต หรือเป็นไปได้คือมองแล้วน่าจะมีภาคสามชัวร์ๆ ก็คิดว่านะ อนาคตไปได้ไกลแน่ๆ แล้วก็อย่างตัว America Chavez ก็อยู่ใน Earth หกหนึ่งหก ของ Doctor Strange ปัจจุบันแล้ว ก็น่าจะมีอะไรที่สานต่อไปได้อีก อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลุงว่ารอดู รอดูว่า Marvel จะทำไงกับตัวละครตัวนี้ แล้วก็จะทำไงกับการปูทาง อย่างใน End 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 Credit วันนี้ วันนี้ วันนี้ลุงยอมนั่งดู End Credit ตัวที่สอง เพราะอยากรู้ปฏิกิริยาของคนในโรง อันเนื่องมาจากว่ารอบแรกดูแล้ว คนในโรงเกือบ สี่ร้อย สามร้อย คน สี่ร้อย คนในภาวาลัย พูดเป็นเสียงเดียวกันที่ลุงได้ยินเลย ทั้งอุทาน ทั้งแบบ อะไรวะ อีหยังก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่รอบที่สองที่ตอนที่ดู IMAX อะ ด้วยความที่ปวดฉี่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ ก็เลยดูแค่ End Credit แรกแล้วเราก็รีบลุกออกมาใน End Credit ที่สองเลย เลยไม่ได้ดูเลย เลยไม่ได้รู้ปฏิกิริยาของคนที่ดู End Credit ในอันที่สองจบ อ่ะ รอบนี้สยาม สยามอ่าซัมซุงไม่ใช่สยามภาวลัยซัมซุง แอล อี ดี อยากรู้ในโรงคนไม่เยอะนะรอบสองทุ่มยี่สิบมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบคนประมาณสามสิบคนได้อ่ะตีไปว่าสามสิบคนได้ คนไม่เยอะ ก็เลยอ่ะนั่งดูไปไม่ซีเรียสเลยนั่งดู สิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้ยิน กับกับปฏิกิริยาของของ end credit สองอ่ะ เอามีคนลุกออกไปประมาณสี่คนมั้งมีคนลุก คาดว่าเขาน่าจะดูแล้วเหมือนกันเขาถึงลุกออกไปเพราะแน่นอนแหละคนที่ไม่ลุกอ่ะเขามันเห็นว่า ภาพยนตร์ยังมีต่ออย่าเพิ่งลุกไปไหนภาพยนตร์มีต่อใช่ไหม คนที่เขายังไม่เคยดูอ่ะเขาต้องอยากดูว่า end credit ตัวสุดท้ายคืออะไรซึ่งในในบรรดาที่เวลาเรานั่งดูหนัง Marvel อ่ะอ่า end credit ที่สองส่วนใหญ่หลายๆหลายๆเรื่องอะนะมันจะเป็นอะไรที่มันตลกตลกแล้วไม่ค่อยเกี่ยวกับหนังซึ่งแน่นอนอ่ะใครๆก็รู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับหนังหรืออาจจะเกี่ยวกับหนังไม่ใช่หนังเรื่องต่อไปก็เป็นหนังเรื่องนี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือ end credit ที่สองมันจะเป็นมุกตลกที่แทรกเอามาเพื่อ ให้เราผ่อนคลาย อ่ามีคนลุกออกไปเชื่อว่าเขาน่าจะดูอันนี้เป็นรอบที่สองมันเขาถึงลุกออกไปไม่ยอมดู end credit ที่สองอันเนี้ยแต่ตอนตอนที่ลุงดูแล้วแล้วพอ end credit จบปุ๊บไฟเปิดปั๊บ ปฏิกิริยา เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกับสยามภาวลัยเป๊ะเลย เอ้าอีอะไรวะ จบแล้วเหรอเฮ้ย แล้วก็แล้วก็มีคำสบถคำอุทานเชี่ยโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ <sighs> มาเวลแม่งแกล้งคนดูได้ได้ end credit ที่สองจริงๆเลย สำหรับคนที่เคยเคยฟังยูทูบเบอร์หรือเคยอ่านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ spoil แล้วบอกว่า end credit ที่สองไม่ต้องดูก็ได้เนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันไม่ต้องดูก็ได้อะอันนี้ลุงก็บอกไม่ต้องดูก็ได้แต่การที่พอเราดูแล้วอะมันจะมีปฏิกิริยาตีกลับกับสมองเรา <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> จริงๆอ่ะ มาว่ากันถึงเรื่อง end credit ที่ที่ที่หนึ่งนะก็ end credit แรกแล้วกัน end credit ที่สองผ่านไป end credit แรกเนี่ย ลุงได้ยินคนพูด กันหลายคนอยู่ตอนที่เดินออกมาแล้วคนก็เดินออกมาก็แอบได้ยินหรือตอนที่กำลังจะออกประตูก็มีคนที่เขาคุยกัน อีผู้หญิงสีม่วงคือใครอ่า นั่นแหละแสดงว่าเราเราเราเข้าใจนะ เราเป็นคนที่อ่านการ์ตูนด้วยดูการ์ตูนด้วยฟังยูทูบเบอร์คนอื่นๆด้วยอะไรหลายๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็ติดตามมาทั้ง Marvel และ ดี ซี นะเราก็ค่อนข้างจะรู้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อย่างที่บอกอะสำหรับคนที่เขาไม่ได้เป็นขาประจำเลยจริงๆหรือต่อให้เขาเป็นขาประจำของหนัง Marvel แต่เขาไม่ได้เป็นขาประจำที่ที่จะต้องมานั่งฟังคน spoil หรือมานั่งอ่านการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่รู้อีผู้หญิงสีม่วงนั้นคือใคร <laughs> ลุงอยากหันไปตอบว่าชาลิสเทียรอนไง <laughs> ชาลิสชาลิสทีรอน <laughs> ถ้าตอบไปอย่างนี้ลุงคงโดนกระทืบแน่เลยนะอ่ะก็หลายๆคนก็คงจะเห็นหน้าปุ๊บก็โอ้ยชาลิสทีรอนมานี่หว่าแต่ไอ้คำว่าเป็นใครเนี่ยนะหมายถึงว่าในตัวการ์ตูนหรือใน character ของชาลิสที่มาแสดงเป็นอีตัวสีม่วงนั้นคือใครนั่นแหละ อันนี้ก็หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยรู้เนาะ แล้วก็ ช็อตที่เอามีดกรีด พหุจักรวาลแล้วเปิดมาเป็น universe ของ ดอมามู อันนั้นก็ เฮ้ยหลายๆคนก็ เชี่ยเจ๋งว่ะเลิศอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่ได้ยินน่ะก็แบบรู้สึกแบบเออเนาะ เสียใจเสียดายเนาะจริงๆอ่ะก็อันนี้อันนี้แอบเหมือน Eternal เล็กน้อยอ่ะตอนตอนที่ Eternal End Credit ที่ที่เอาอีรอสมาทุกคนก็จะถามว่า มันคือใคร ใช่ป่ะเอ๊ะมันคือใครอ่าแล้วเราก็นั่งนึกนั่งนึกทุกคนก็จะไปหาข้อมูลต่อว่าอีคนที่โผล่มาใน End Credit ของ Eternal คือใครอีรอสอ๋ออีรอสคือใครโอเคอันนี้เดี๋ยวคนก็ต้องไปหาข้อมูลอีผู้หญิงชุดสีม่วงคือใครใช่ไหมอ่าเราเราก็รู้ว่านางคือเคลียร์ อ่านว่าเคลียร์หรือเคลียร์ก็ได้นะเออหลายๆยูทูบเบอร์หลายๆคนก็อ่านว่าเคลียร์เคลียร์มันก็อ่านว่าเคลียร์นั่นแหละเคลียร์เวลาพูดพูดเร็วก็เป็นเคลียร์ นางเป็นคนรักของด็อกเตอร์สเตง ในภพปัจจุบันอ่านางได้ตะลุยนางได้ ใช้ชีวิตฟันฝ่ากับด็อกเตอร์สเตรง หลายๆเรื่องแล้วนางก็มีเวทมนต์ด้วยนะนางเป็นหลานสาวของดอมามูดอมามูคือตัวร้ายตัวแรกที่อยู่ในด็อกเตอร์สเตงภาคแรกที่ด็อกเตอร์สเตงตีเวลากลับมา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 เพื่อจะชนะดอมามูนั่นแหละอ่า นางเป็นหลานสาวของดอมามูนั่นแหละแล้วนางก็ช่วยด็อกเตอร์สเตงปราบดอมามู มองว่าเนี่ยที่ผ่าจักรวาลแล้วออกไปที่มิติของดอมามูอันเนี้ยน่าสนใจนางจะพาด็อกเตอร์สเตงไปตะลุย สู้กับดอมามูหรือเปล่าอ่าเพราะว่าดอมามูก็ยังไม่ได้ตายในในด็อกเตอร์สเตงภาคแรกนะเออใช่ไหมมันก็มันก็มีอะไรที่ทิ้งปมไว้ให้เราคิดไปอีกหลายๆเรื่องหรืออย่างหลายๆยูทูบเบอร์พูดถึงเรื่อง ถ้ายังไม่เห็นศพในหนังของ Marvel ก็อย่าเพิ่งคิดว่าเขาตายเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งคิดว่าวันด้าจะตายอ่าเราก็ต้องคิดว่าวันด้าอาจจะยังไม่ตาย เพราะว่าช็อตที่วันดากอร์ถล่มแล้วมันมีแวบหนึ่งที่เป็นแสงสีแดงใช่ไหมแวบ อ่า มันแวบมันแวบนานมากเลยนะสองวิวิสองวิมันปึ๊บปุ๊บอ่า มันอาจจะเป็นช่วงที่จังหวะของวันด้า หายตัว เพื่อไปเก็บตัวอยู่ใน ไม่ใช่มิติอื่นหรอกก็ในมิตินี้แหละแต่แบบเหมือนกับหายตัวไปแล้วก็ ไปเก็บตัวแล้วก็หลีกหนีไปจากโลกแห่งความเป็นจริงหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ถ้าเรายังไม่เห็นศพวันด้าเราก็อย่าเพิ่งคิดว่าวันด้าตาย นางอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาอีกในหนังเรื่องอื่นๆในซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็ต้องรอดูว่า Marvel จะจัดการตัวละครตัวนี้ยังไงแต่ขอบอก เอ่อ ดาราหลายๆคนที่มาเล่นหนังให้ Marvel แปลกเนาะมาเล่นช่วงแรกๆจะดูธรรมดามากเลยนะ แต่พอยิ่งเล่นไปจะยิ่งดูดีขึ้นยิ่งเล่นไปยิ่งดูดีขึ้นหลายๆคนเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์มาเป็นไอรอนแมนในภาคแรก จนถึงไอรอนแมนใน Endgame คือ ดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นดูเท่ขึ้นดู มีภูมิฐานราศีมากขึ้น หรืออย่างอ่าคริสอีแวนในกัปตันมาเวล ไม่ใช่กัปตัน <laughs> กัปตันอเมริกา นางก็ดูดีขึ้นนะ นางก็แบบว่าหล่อขึ้นหล่อขึ้นกระทั่งช็อตที่กัปตันอเมริกามีหนวดมีเคราแบบโทรมๆ ก็ยังดูดีเออแปลกใจมากหรืออย่างคริสแฮมเบอร์เวิร์ดที่เป็นทอร์ ตอนแรกๆมาก็หล่อนะหล่อยอมรับเลยว่าหล่อมากภาคแรกภาคสองก็ยังดูดีพอภาคสามตัดผมสั้นนี่คือแบบโอ้ my god หล่อมากตอนที่สู้กับตอนที่สู้กับอาฮักอะเออตัดผมสั้นอะ โอ้ดูหล่อมากหล่อขึ้นหนุ่มขึ้นแบบ ตกใจอะ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง Doctor Strange ในภาคแรก ตอนยังไม่มีหนวดเนี่ยใครๆก็ บอกว่าหน้าตาหมอแปลกก็แปลกจริงๆความไม่หล่อของนางหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาภาคเนี้ย หลายๆคนชมว่า Doctor Strange หล่อขึ้นมาก เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์หล่อขึ้นเยอะมากแล้วแล้วทรงหนวดที่แบบไว้เข้ากับหน้า คือแบบโอ้โห ยอมมากยอมจริงๆแพ้ผู้ชายมีหนวดแล้วยิ่งถ้ามีหนวดหล่อๆแบบ แบบเบเนดิกต์นี่แบบโอ้โหยอมเลยยอมถวายตัวให้เลยจริงๆดูสดดูดีขึ้นดูไม่ได้แก่เลย ดูดีแบบตกกระจายอ่ะหล่อขึ้นเยอะมากหรืออย่างอลิซาเบธโอเซนวันด้าของเราเนี่ย ในภาคแรกในตอนที่วันด้าปรากฏตัวแรกๆยังดูโทรมๆแล้วในภาคอ่า จะเป็นอ่า Endgame หรืออ่าอะไรก่อนหน้านั้นนะ คือนางยังดูไม่ได้มีบารมีรัศมีจัดๆขนาดเนี้ย เออจริงๆนะ ลองไปดูดินางยังดูแบบไม่ได้ดูสวยเลอ perfect อะไรขนาดเนี้ย แต่พอเป็น WandaVision ในซีรีส์ มันดูดีขึ้นจริงๆนะ เอ่ออลิซาเบธดูดีขึ้นจริงๆตอนที่เป็น WandaVision ด้วยความที่เป็นซีรีส์ที่ดูแล้ว happy ดูแล้วมีความสุข อยู่กับลูก อยู่กับวิชั่นคนรักอะไรอย่างเงี้ย พอมาภาคเนี้ย นางกลายมาเป็นตัวร้ายใช่ไหมกลายมาเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเลยเนี่ย สิ่งที่เห็นเลยอ่ะ นางสวยขึ้น นางดูสง่าขึ้น แต่ละช็อตแต่ละฉากที่นางใส่ชุด Scarlet Witch อะ โอ้โห อยากให้เซ่เลยคือแบบ เออนางสวยขึ้นจริงๆ นางดูสด นางดูเต่งตึงมาก นางดูแบบไม่แก่ไม่โทรมอ่ะ เออ ต้องบอกว่า Marvel ดูแลนักแสดงหลายๆคนดีมากเลยจริงๆนะ โลกิอีกโลกิ ใน ในโลกิในหนังในภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ย ช่วงแรกๆที่โลกิออกมา ก็ไม่ได้ดูดี ไม่ได้ดูหล่อหรืออะไรเลยนะ ดูเป็นเทพเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ยังไงไม่รู้ แต่พอไปดูในซีรีส์โลกิจริงๆอ่ะ แล้วเห็นมุมมุมอีกมิติหนึ่งของโลกิอ่ะ เออโลกิมันหล่อขึ้นเยอะเลยเว้ย เออโลกิมันดูดีขึ้นเยอะเลยเว้ย แล้วก็มันดูแบบ เท่ smart ล่ำคือ เออนั่นแหละคือถึงบอกว่าแปลกใจอะนะแสดง Ant-Man อีก Ant-Man Ant-Man ในภาคแรกอะดูแบบเออเออดาเดอเดอเดอดาดาใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ในอ่า War ใน Secret War เอ้ยใน Civil War หรือใน Endgame หรืออะไรก็แล้วแต่ Ant-Man ก็จะดูดีขึ้นหน่อย แต่พอมาภาคสองอะ Ant-Man and the Wasp อะโอ้โห อย่าให้เซ่เลยพอรักคือหล่อมากอะหล่อแบบ โอ้ยยอมถวายตัวให้เลยอะ <laughs> จริงๆก็เลยแปลกใจว่ายิ่งนักแสดงที่เล่นกับ กับ Marvel เยอะเท่าไหร่ ยิ่งดูดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องแปลกดีเนาะ เออขอฝากอีกนิดนึงไอเด็กสองคนนั้นน่ะบิลลี่กับทอมมี่อ่ะชอบชอบชอบมากๆเลยอ่ะแต่คือ ส่วนตัวชอบน้องผมสั้นน่ะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ใครน่าจะชื่อบิลลี่ป่ะที่เป็นที่เป็นเด็กผมสั้นน่ะตอนที่ตอนที่วันด้าจะไปห่มผ้าไอเด็กผมยาวบอกว่าผมโตแล้วไม่ต้องห่มให้ผมก็ได้แล้ววันด้าก็หันไปห่มให้น้องคนที่ผมสั้นน่ะเออน่ารักอ่ะคือแบบ มุมมุมของเด็กคนเนี้ยโครงหน้าเอยเขาโครงหน้าที่คิดว่าโตขึ้นน้องจะหล่อมากเป็นเป็นเป็นดาราตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยโตขึ้นจะหล่อมากส่วนอาน้องคนผมยาวที่แม่ครับผมเปลี่ยนใจแล้วมาห่มผ้าให้ผมก็ได้ อันนั้นอ่ะก็คือโครงหน้าก็ดีนะนางโตขึ้นนางก็คงจะหล่อนั่นแหละอ่าก็ต้องบอกว่าก็โอเคแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบชอบคนที่ผมสั้นมากกว่าเนาะ น่าจะชื่อบิลลี่แหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองไป search หาข้อมูลดูก่อน น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆก็ คิดว่าหนังเรื่องนี้ถ้าอาจจะมีโอกาสได้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้พูดจริงๆ อาจจะมีโอกาสได้ดูอีกรอบหนึ่ง เพราะพอดีมีคนอยากดู แล้วเหมือนกับชวนไปดูก็บอกว่า ได้ได้เดี๋ยวหาเวลาว่างก่อน ไม่รู้จะมีเวลาว่างวะนะ แต่คือเขาชวนไปดูเราก็โอเคตอบรับก็บอกว่า เออถ้าดูได้ก็ดูไปเลยนะ แต่ถ้ายังไงก็จะชวนไปดูเดี๋ยวว่ากันอีกที เดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีละกัน มีโอกาสที่จะไปดูอีกรอบหรือเปล่า น่าจะ เนาะ ก็เดี๋ยวผ่านไป เรื่องต่อไปเลย อยากจองบัตรล่วงหน้ามาก แล้วก็อยากจะดูมากๆ พอดีวันนี้ได้เห็นตัวอย่างในในโรง แอล อี ดี อ่ะ ซึ่งความคมชัดอย่างที่บอกอ่ะ แล้วมันเป็นตัวอย่างใหม่ด้วยนะ เออ มันเป็นตัวอย่างใหม่ มันมีอะไรที่ใหม่ๆออกมาในในฉากอ่ะ หูยตื่นตาตะลึงอลังการมากเลยอ่ะ เรื่องต่อไปที่อยากดูอยู่ด้านหลังเลย เห็นไหม อ่ะ นั่นแหละ คือพอได้ดูตัวอย่างใน แอล อี ดี แล้วอ่ะ แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ตัดต่อใหม่อ่ะ มันเป็นตัวอย่าง น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายที่จะที่ออกมาแล้วแหละ หลายหลายๆคนคงจะได้ดูแล้ว ถ้าได้ ถ้าเข้ามาดูในเรื่องของ อ่า Doctor Strange ก็อาจจะได้ดูตัวอย่างนี้แหละ โอ้โห ไดโนเสาร์แต่ตัวนี้มัน <sniffs> ไม่ขนลุก ขนลุกจริงๆ รอดูระบบ IMAX เลยจริงๆ อยากดูมาก ยังไง ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องเข้าไปดูใน IMAX แล้วก็อาจจะต้องใช้ M-Pass ดูอีกรอบนึงเป็นรอบสอง อ่า จริงๆ เนี่ย อยากจองบัตรล่วงหน้าไว้ก่อนเลย จริงๆ อยากดูมาก <laughs> ก็รอกันแล้วกันเนาะ เข้าวันที่เท่าไหร่นะ เอ่อ แปดมิถุนา เอ้ย เก้ามิถุนา เออ ก็รอดูกันว่าเรื่อง เรื่องนี้จะเป็นยังไง Jurassic World Dominion น่าจะเป็นการปิดฉากตำนานของ Jurassic World แล้ว Jurassic Park ก็สามภาค อันนี้ก็ Jurassic World ก็สามภาค แล้วจะมี World of Jurassic ต่อไปหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง เรามาดูกันดีกว่าว่าปิดฉากจะเป็นยังไงเนาะ ไว้เดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันหลังจากดูหนังเรื่องนี้แล้วกันเนาะ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อาจจะมีหนังอีกหลายๆเรื่องที่ลุงคิดว่าลุงจะมาดูแล้วมามอยกันอีกรอบหนึ่ง อ่า อันนี้ก็เป็นเม้าท์มอยรอบสองสำหรับ อ่า Doctor Strange โอเค งั้นก็เท่านี้ก่อนละกันเนาะ พูดยาวๆและ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อืม